สวัสดีครับพบช่อง Buabucha Hahay นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม The King of Fighter เหมือนเดิมนะครับวันนี้เราจะมาลองใช้ตัว Chris ดูนะครับ หนูน้อย Chris เนาะ เกรดห้าเลยนะครับมาปะทะใครดีแน่นอนครับหนูน้อยนะฮะลองปะทะกับตัวตึงหน่อยเถอะ King of Dinosaur มาเลย โอ้โหเด็กๆต้องเจอกับไดโนเสาร์นะฮะ มาดูฉากกันนะครับ ฉากก็คงจะต้องเป็นอะไรที่แปลกๆหน่อยเอานี่แล้วกันนะครับ มีสัตว์ด้วยนะฮะ มาน้อง Chris มาเจอกับไดโนเสาร์หน่อยลูก โอ้จะสู้ไดโนเสาร์ได้ไหมเนี่ย โอ้ยมันจับด้วย โอ้ย King of Dinosaur ใจเย็นสิ ยังไม่รู้ท่าเลยโอ้โหสองทีแล้วนะครับอือหือ เอานี่ไงนี่ไงล่ะเป็นไงล่ะ ไป อือหือใช้ต้องใช้ความเร็วไวสู้กับไดโนเสาร์นะดูซิว่าจะไหวไหมโอ้โหมันเข้าใกล้มันไม่ได้เลยเนี่ยมันจับตุ้มอย่างเดียวเลย เอาเลย ใจเย็นนะฮะ มาแล้ว อือหือ นี่ไงแล้วอือหือ โอ้โห ไม่ไหวฮะ ผมเก่งมากไอ้ King of Dinosaur โอ้โห มันกระโดดเกาะกัดคอ ลายมาก โอ้โหไดโนเสาร์ นี่ไงเล่า โอ้โห เอาเลย นี่อีกทีนะฮะมา โอ้โหมันกระโดดกัดคอ ไม่โดนไม่โดนนี่ไงล่ะ ไม่โดนนะฮะนี่สามกันได้หมดเลยเอาสิโอ้โหโดนโอ้โห โอ้โหโดนวิ่งไล่งับ ไม่นะ อือหือ มา ไม่โดนฮะ อืมอืมอืม เอ้าแล้วนี่เป็นไง โอ้โหตัวกระโดดกัดคอ เอ้าไปนี่เป็นไง โอ้โห นี่แหละครับเรียบร้อยต่อเนื่องนะครับ มา Final round นะครับ โอ้โห โอ้เขาไม่โดนกัด
強いな。
ไม่โดน นี่โอ้โห อืม นี่ไงเล่า โอ้โหโดนกัดคออีกแล้ว นี่นะครับ นี่เป็นไงล่ะไอ้ชี นี่นี่เป็นไงโอ้โหไม่ อืม เอาสิ โอ้ยก็ชนะได้ดูเสาได้นะครับ ปวดเมื่อยตามตัวจังเลย ขอบคุณมากเลยนะครับที่ยอมแพ้กับผมชนะ โอเคนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ